สวัสดีครับ พบกับผมช่างM CCTV อีกครั้งนะครับ ช่างM พัทยานะครับ ก็ วันนี้มาพบกับผมสิ้นเดือนมีนาคมใกล้จะเข้าเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 แล้วนะครับ ก็ เข้าหลังจาก ปีที่แล้วนะ ซิมรายปี ซิมเทพทั้งหลายนะ มีการขึ้นราคากัน ยกใหญ่เลย จากที่เราเคยหากันได้ ไม่เกิน 2,000 ไม่เกิน 2,000 ได้ซิมดีๆ แรงๆ ใช้กันยาวๆปีเลย ไม่ว่าจะเป็น AIS 2 dtac หรือว่าซิม TOT ตอนนี้ เจ้าใหญ่ครับ เจ้าใหญ่ขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า 2,500 แล้วก็ไม่มีให้ใช้ด้วยสำหรับ AIS นะ ทางเลี่ยงไปก็คือ AIS นี่ AIS ต้องไปใช้ซิมโกโม่นะ ซิมโกโม่สมัครรายปีแล้วก็เติมแพ็กเกจเน็ตเอา ผมจะมีรีวิวให้นะ AIS นี่เขาผมมองเขาว่าส่วนตัวนะ คิดว่าเขาคงจะไม่ทำเรื่อง ซิมเทพรายปี เขาไม่มีนโยบายไปทางนั้น เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเรายังหาซิมเน็ตมาราธอนมาใช้กันสบายๆ โอ้โห มันหายากเลย ปีนี้หาไม่ได้เลย แต่ว่ามีแต่นะ สำหรับซิมโกโม่ที่ผมก็เปิดใช้มานานแล้ว ตั้งแต่ใช้มาเกือบ2 ปีแล้ว แต่ผมไม่ได้รีวิวแค่นั้นเอง แต่มันมา มีให้เปิดให้ใช้ 5G เต็มระบบที่พัทยา เดี๋ยวผมจะนำมารีวิวให้สำหรับซิม 5G ทั้งซิมทั้งเราเตอร์ 5G เลย เพราะว่า คือมันคิดเป็นเน็ตเป็นจิกกับ ที่ผมเติมเข้าไปนะ เติมรายปี เราต้องซื้อรายปีก่อนสำหรับโกโม่นะ ซื้อรายปีเสร็จแล้วก็มาซื้อรายเดือน ที่ผมซื้อก็ซื้อรายปีถูกๆไปก่อน เพื่อให้ใช้งานได้ปีหนึ่ง แล้วก็มาซื้อรายเดือน ก็จะเป็นความเร็วสูงสุด แล้วก็จะได้ปริมาณการใช้ที่ 30 จิกต่อเดือน เหมาะกับคนที่มองนะว่ามันเหมาะกับคนที่ถือไปย้ายไป เช่นเอาไปติดในรถเงี้ยให้แขกดูอะไรเงี้ย รถตู้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันแรงแรงมากเลย ใช้กับซิม ใช้กับเราเตอร์ 5G นะ เดี๋ยวมันมีอยู่ตัวหนึ่ง ผมจะทำรีวิวในรอบถัดไป ความเร็วมันได้ถึง 250 เมกอะ สำหรับเราเตอร์ 5G นะ ผมว่ามันจะต้องเป็น NA non stand alone ถ้าไม่ใช่ non stand alone ยังไงมันก็ไม่ถึง ที่ผมลองจับอยู่ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มันก็ดูด ปริมาณเน็ตของเราไปเร็วนะ แต่สำหรับสายแรงแล้ว ก็ สมควรที่จะใช้ครับ มันเหมาะกับคนที่ชอบความแรง AIS แต่วันนี้เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า วันนี้จะเป็นของ Huawei B311 Huawei B311 นี่มาในโทนสีดำเลย ผมก็จะมาแนว <laughs> หัวเว่ยบ่อยนะตอนนี้ รู้สึกว่าเราชอบมันเรา ดีไว้เลย เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยจะ ทำตัวยี่ห้ออื่นแล้วล่ะเราเตอร์นะ อันนี้ตัวมัน มีช่องแลน1ช่อง ช่อง RJ11 1ช่อง 12 โวลต์ 1ช่อง ไม่มีเสามาเกะกะนะหัวเว่ยไม่ทำเสา ถ้าใครอยากจะต่อเสานอกคิดให้ดีก่อนนะเพราะว่าบางทีซื้อมามันก็ใช้งานไม่ได้ เสาของมันก็ถือว่าแรงแล้ว ภาครับภาคส่งของมันนะ ชัวร์กว่าโอ้กล่องของมัน B311 นะ อันนี้แลดูมีมาตรฐานเลย มันให้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์มาแล้วก็สายแลนมา1สาย แกะออกมาแล้ว ไม่ต้องใส่ใจมันมากเอาแค่ของภายในมันดีมีคุณภาพก็โอเคกล่องไม่ต้องไปยึดติดมันมาก ดูที่ไส้ในมัน สีดำมาเลย ทำไมจะต้องไปทำยุ่งอะไรกับหัวเว่ยนักหนาผมชอบหัวเว่ยเนี่ยมันมี โทรศัพท์บ้านนมนานมาแล้วมันก็จะต้องเป็นหัวเว่ยถึงจะดีแล้วก็มี ZTE MF 286ตัวนั้น มีตัวเดียวอะที่แบบว่า ต่อโทรศัพท์บ้านได้ดีไอตัวอื่นท่านอย่าไปเชื่อนะมันยังใช้งานไม่ได้นะเห็นมีอยู่ตัวเดียว ZTE MF 286แล้วก็ซิมที่จะใช้วันนี้นะจะเป็นนี่ค่ายนี้ สีแดง นะ เน็ตไม่อั้นเทพทอ ต้นตำรับเขา ดูกล่องไปแล้ว แล้วก็มี โทรศัพท์บ้านเช่นเดิม สำหรับบ้านไหนที่มีคนเฒ่าคนแก่อยู่ผมก็ ใช้ได้ บางทีเราโทรศัพท์แบตหมด โทรไลน์เราไม่ได้ดูอะไรอันเนี้ยมันมีเสียงเตือนเรา ใช่ไหมโทรไลน์แม่งใครต่อใครโทรอะไรกันมั่วแต่เนี้ยถ้าโทรมาแสดงว่าคนในบ้านเรา ชัวร์ๆใช่ไหมก็เอาเราก็เอาเบอร์เฉพาะให้ที่บ้านเรา โอเคมันมีธุระแน่นอนมันถึงโทรเข้าอันนี้ใช่ป่ะ มี RJ11 โอเค ซิมเมื่อเรา เปิดใช้งานมานะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยลงทะเบียนแล้วมันก็จะใช้งานได้ยาวๆปีหนึ่งเลย ซิม ไม่ผมว่าทุกค่ายนะเขาจะให้การโทรมาด้วย เดือนหนึ่งจะให้โทร60นาที เห็นเหมือนกันทุกค่ายแหละ เดือนหนึ่งให้โทรได้60นาทีแล้วเราจะไปทิ้งทำไม ใช่ป่ะ ไปใช้เราเตอร์ที่มันไม่มีเงี้ยเสียดาย ที่เขาให้โทรฟรีมา อ่ะ มันยังเป็นซิมตัวเต็มอยู่นะเต็มตัวเลย เห็นปะ ต้องใช้ตัวเต็มตัวนะ ยังไม่ใช่นาโนยังไม่ใช่อันนี้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงมันก็ใช้งานได้เหมือนกัน นี่ช่องใส่ซิมอันนี้เปิดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป เอาหัวบาก ทำฝั่งบากให้ถูกต้องแล้วก็ ใส่เข้าไป เมื่อใส่ซิมแล้วเนี่ยซิมก็จะอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยดูสภาพเรียบร้อยโอเคไม่ต้องมีเสาเกะกะ จากนั้นป้อนไฟ12โวลต์เข้าไป ในกล่องมันจะให้มานะอะแดปเตอร์12โวลต์ ป้อนไฟ12โวลต์เข้าไป ป้าบ แล้วมันก็จะโชว์ เมื่อเราป้อนไฟเข้ามาแล้วนะ เราก็ปล่อยให้มัน generate ของมันเอง จากนั้นเราก็เสียบ RJ11 เข้าไป แล้วก็ รอให้มัน ขึ้นมาให้ครบก่อน ช่องนี้จะเป็น power อันนี้จะเป็นเน็ต เดี๋ยวพอใช้งานได้มันจะเป็นเปลี่ยนสี Wi-Fi ช่องสายแลน มันเริ่มทำงานมันก็จะ หากัน เห็นปะมันเปลี่ยนสีแล้วครับ มันจะ ถ้าเกิดว่าซิมมันรองรับมันโอเคเลยมันก็ใช้งานได้แต่ถ้าเป็นตัวนี้ไม่รองรับ TOT นะบอกก่อน เราไม่เอา ถ้าจะใช้ซิม TOT เดี๋ยวมีตัวอื่นถูกกว่า เพราะว่าเรามาเนี่ย คนเกษียณคนอยู่บ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย โทรหาเขาได้ power การใช้งานทีแรกมันเป็นสีแดงฟ้าแล้วใช้งานได้ ความแรงสัญญาณ ความแรงภาครับ สัญญาณมือถือ ตัวนี้นะมี 2.4 เท่านั้น ไม่มีคลื่น5ใช่ไหม เรียกว่าตัวประหยัดตัวเริ่มต้นของหัวเว่ย ขนาดตัวเริ่มต้นเขายังมีตัวนี้มาให้ ผมก็ชอบเขาอย่างนี้นะ โอเค เมื่อมันพร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเรามา ทดสอบกัน สำหรับหัวเว่ยเมื่อ สัญญาณมาพร้อม ทดสอบได้เลย ทดสอบเรื่องการโทรได้เลย ทดลองดิ โทรเข้าเบอร์ผมนะ เบอร์ผมนะ 0832381099 ก็ มันก็จะ ต่อสัญ พอเราได้ยินเสียงนึก นะ ซิมนี้มันเป็นซิมที่ ใช้งานที่ป้อมยามหมู่บ้าน ผมเองผมยืมมา เทสก่อน วางหู ถ้ารับสายก็ได้แต่ว่าไม่รู้จะคุยกับใคร ก็เลยวางหู โอเค โทรเข้าได้โทรออกนี่ โทรออกได้ไหม เผื่อไอ้โทรแจ้งยาม หน้าหมู่บ้านว่ามันมีขโมยขโจรอะไรเนี่ย โทรไป ว่า เป็นทางการนะ ไม่ใช่โทรไลน์โทรอะไร โทรแอป โทรอะไร นี่มันเป็นทางการ ใช่ป่ะ ดูดีกว่าเยอะเลย ใช่ป่ะ อันนี้เราก็วางเนี่ย ที่ร้านกาแฟหรืออะไร ที่บ้านไม่มีเสาเกะกะให้เห็นระยงระยางมั่วซั่วหมด นี่ดูดีเก็บสายเข้าก็ดูดีแล้ว เรื่องโทรศัพท์ใช้งานได้แล้วเรามาดูที่ว่าเน็ต มันจะกากไหม อย่าเราเตอร์เราเชื่อไปซื้อจาก Lazada มา มันต้องดูที่มันดีดีนิดหนึ่งB311 อาจจะเจอชื่อมัน B311 แล้วก็เชื่อมต่อนี้ นี้ผมเคยเชื่อมต่อไว้แล้ว มันก็เลยเชื่อมต่อแล้วนะ ส่วนการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวผมจะไปพาไปทำนะ ตอนนี้เรามาดูความแรงของมันก่อน ว่ามันจะ ใช้งานได้เนาะ เมื่อ เชื่อมต่อแล้วเราก็เปิด YouTube ดู ว่า คนเฒ่าคนแก่เขาก็ดูหนังดูอันเนี้ย คนอยู่บ้านนะ หรือว่าใช้กับโทรศัพท์ กล้องวงจรปิดเงี้ย ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว อ่ะลองเปิดดูดิ
ยังคงเปิดเผยข้อมูลต่อเนื่องนะครับสำหรับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับเลขาธิการมูล
ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ช้าอะไรนะเปิด YouTube นี่
ในเรื่องของลิงนะฮะโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ชาวลพบุรีเขาก็บอกนะบอกว่าช่วยหน่อยเถอะเพราะว่า
สลับอารมณ์มาชม
ใช่ไหม
ที่ลพบุรีกันหน่อย
มันก็
จับนะ
ไม่มีอะไร มันก็แค่นี้ครับ
นะเยอะอยู่
ถือว่าโอเคแล้ว
ด้วย ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานกันเต็มที่พี่กิ๊กค่ะล่าสุดนะเมื่อวานนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องแรงล้ำเลิศอะไรมันโอเค จะฟังเพลง
Okay, George. This one's for the fries. No. Definitely.
YouTube มันก็มีโฆษณาไม่งั้นเราก็ ไม่ได้ดูของฟรีดูของฟรีก็ต้องดูมีโฆษณานะครับ
Espresso. What else?
ฟังเพลงอะไรได้หมด จะเล่นไลน์เล่นอะไรถ้า YouTube มันเปิดได้ไลน์ไม่ต้องถามถึงนะ มันก็ได้หมด เฟซไลน์เพราะว่า YouTube มันกินเยอะกว่า กิน bandwidth เยอะกว่า อ่ะ ได้ละ โทรศัพท์ใช้ได้ YouTube เล่นได้ มันมีช่องแลนหนึ่งช่องนะ อันเนี้ยต่อกับคอมพิวเตอร์ได้หรือว่าอยากจะเพิ่ม สำหรับเราเตอร์ตัวไหนที่มันมีช่องแลนช่องเดียวนะวิธีที่จะมีคอมหลายเครื่อง ต่อ แลนนี้ไปเสียบที่ hub มันจะมี hub LAN ที่มีขายอยู่นะทั้ง TP-Link D-Link อะไรเลือกยี่ห้อดีๆหน่อย มันจะมีขาย ที่ช่องหลัง hub มันจะมีอีก 5-6 ช่องตามสบายเลยครับคุณจะใช้คอมกี่ตัว ต่อไปได้เลย มันก็จะลิงก์มาที่ตัวนี้มันก็เหมือนปลั๊กพ่วงนะครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวนี้มันมีแค่มาแค่ช่องเดียวแหละมันเพราะว่าคน เขาไม่ค่อยได้ใช้นะช่องสายแลน แต่มันก็ต้องมีหนึ่งช่อง โทรศัพท์ได้แล้วความแรงได้แล้วเดี๋ยวมา config กันนะ config ตั้งค่า จะตั้งชื่อมันยังไงรหัสผ่านยังไง อันดับแรกให้เราเชื่อมต่อกับตัวมันก่อน เชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อมัน Huawei B311 ดูที่ตั้งค่าก่อนโจ๊ะ Huawei B311 เชื่อมแล้ว เมื่อเชื่อมแล้วเรากลับไปที่ Google Chrome ป่ะ Google Chrome ยังติดตัวเก่าอยู่เลย ตรงที่เก่าๆเนี่ยเคลียร์ลบออกไปก่อน เสร็จแล้วก็มาค้นหา ตรงคำว่าค้นหาเนี่ยกดเข้าไปเลย 192.168.8.1 นะ 192.168.8.1 แล้วก็กดไป ลูกศรเนี่ยค้นหาก็ได้ เห็นไหม 192.168.8.1 มันก็จะพามาที่นี่ หัวเว่ย มันจะเป็นภาษารัสเซีย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะ ตรงนี้ ปึ้ง ตรงนี้นะ ให้เปลี่ยนภาษาก่อน เนี่ย ตรงนี้คำว่า เนี่ย เป็นอังกฤษนะ มันเป็นรัสเซียอยู่ บอกแล้วมันขายไปทั่วโลกนะ เห็นไหม เราต้องรู้เทคนิคมัน เปลี่ยนแล้ว เราอ่านภาษารัสเซียไม่ออก เราต้องอ่านภาษาอังกฤษWelcome to Mobile Broadband หัวเว่ยแต่ละตัวนะ config ไม่เหมือนกันนะ แต่ละรุ่นนะ ท่านอย่าพยายามไปหาซื้อมาส่งเดช บางรุ่นมันใช้ได้กับประเทศไทย บางรุ่นมันใช้ไม่ได้นะ ผมโดนมาหลายตัวแล้ว ตรงนี้ เรามาต่อนะ เมื่อกี้เนี่ย มา ถึงหน้าจอนี้ก่อน เดี๋ยวผมตัด ถึงหน้าจอนี้ กด 192.168.8.1 แล้วมันจะพามาหน้านี้ เราจะเห็นว่ามันเป็นบางครั้งมันติดภาษารัสเซียมานะ ไม่ต้องตกใจ ด้านล่างคำว่าสีฟ้าๆเนี่ย ก็คือเว็บเพจนั่นเอง คลิกตรงสีฟ้าๆแล้วมันจะพาเรามาหน้านี้ Welcome to Mobile Broadband ตรงเมื่อกี้มันจะติดตรงภาษารัสเซีย ตรงด้านบนมันจะมีคำว่า language ให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราจะเข้าไป config ค่าง่ายขึ้น ไม่ต้องไปเดา <laughs> เราไม่เป็นภาษารัสเซียนะ มาหน้านี้ตรงคำว่า เนี่ย เราจะล็อกอินเข้าไปนะ ล็อกอินมันต้องใส่แอดมินนะ ใส่ A admin ADMIN กดล็อกอินกดแอดมินเสร็จแล้วก็กดล็อกอิน เมื่อกด ล็อกอินมาแล้วมันจะถามว่า ให้อัปเดตอะไรต่ออะไรไหม ให้เราตอบคำว่า enable and continue นะ ป่า แล้วตัวเนี้ย ถ้าเราจะตั้งชื่อมันนะ แล้วก็รหัสผ่านให้ตั้งที่หน้าจอนี้ได้เลย ผมก็จะตั้งใหม่ Huawei B311 แล้วก็อำนาจ รหัสผ่าน ผมก็จะตั้งใหม่ อันนี้ค่าเดิมมันค่าเดิม ค่านี้ผมตั้งใหม่ผมลบ ผมก็ตั้งใหม่ อำนาจ 2016 นี่ อันนี้ที่ผมตั้งใหม่นะกดรูปลูกตาดู เมื่อ ตั้งครบแล้วอ่ะชื่อแล้วก็รหัสผ่านที่เราต้องการแล้วให้เราคลิกคำว่า next แล้วก็ ดูนะมันจะถามว่า set device login password same as Wi-Fi password ก็คือการ config ค่าเราเตอร์ตัวนี้ จะใช้รหัสเดียวกันเลยไหม ผมก็บอกว่าใช้ รหัสเดียวกันไปเลย ใช่ไหมมันก็จะการเข้าไป config มันก็จะเป็นตัวเดียวกันไปเลย แล้วก็กดคำว่า finish ใช่ไหม เมื่อกด finish แล้วรอสักครู่มันกำลัง จัดการตัวมันอยู่ ใช่ปะ เนี่ยมันก็เข้าไป config ค่าตัวมันแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ ให้เป็นชื่อ Huawei B311 อำนาจแล้วก็รหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งเมื่อสักครู่ ให้เราออกไปเลยก็ได้นะออกไปเลย ไปทำอะไรก่อนก็ได้เสร็จแล้วก็เข้าไปดูใหม่ ดูที่ชื่อ Wi-Fi ใหม่ ใช่ไหม ดูตัวที่3นะ Huawei B311 อำนาจเพิ่งตั้งไปเมื่อสักครู่นี้เราคลิกเข้าไป เห็นป่ะมันจะต้องให้เรากรอกรหัสใหม่นะ อำนาจ201ลูกตาดู6หายไป อันนี้คือรหัสใหม่ที่ ตั้งเมื่อสักครู่เนี่ยกดติ๊กถูกเพื่อเชื่อมต่อ มาเชื่อมต่อแล้วจ้า Huawei B311 อำนาจ เห็นไหมเท่ด้วยเราจะทำเอง ใครมาแล้วก็เฮ้ยหัวเว่ยชื่อเราเว้ย เชื่อมต่อใช้งานได้เลย เชื่อมต่อแล้ว ไปเปิด YouTube ดูดิ ได้อย่างเขาว่าไหม มาแล้วจ้ะ
อ้าวไอ้น้อง ครับพี่สวัสดีครับผ สวัสดีครับ นี่
มาแล้วครับ
ผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่หมู่บ้านเป็นชายสูงวัยอายุสัก
จะดูข่าวฟังเพลงดู
72 ปีได้เขานั่ง
ข่าวดูละคร
Deathmatch. All Saber, you've got the nod. Weapons free.
ได้หมดครับ ช่วงนี้ข่าวบิ๊กโจ๊กกำลังแรงเราต้องติดตามทุกวันนะ ก็ต้องมีเน็ตไว้ใช้นะ หรือจะไปเติมใส่เฉพาะเครื่องตัวเองเดือนเป็นพันนะไม่คุ้มเลย สู้เอามาใส่นี่ลูกเต้าเราได้เชื่อมต่อก็ประหยัดไปอีกนะ ลองโทรเข้า มันดิมันยังดังอยู่เหมือนเดิมไหม นั่นน่ะ โทร เบอร์ผมนะ 0832381099 ว่า ใช้งานได้ ผมว่าคุ้มนะ ใช้งานกับกล้องก็ได้ CCTV ได้หมด NVR ที่ ไม่ต้องต่อสายแลนก็เจอชื่อนี้ก็เชื่อมต่อใช้งานได้เลย หรือว่า Smart TV ก็จะเจอชื่อหัวเว่ย เชื่อมต่อก็ ใช้งานได้เช่นกัน ก็ขอฝากไว้นะครับ ท่านใดที่ชอบเราเตอร์หัวเว่ย แนะนำนะครับว่าอย่าไปหาซื้อตาม โดยเฉพาะเว็บนอกนะครับซื้อมาแล้วท่านใช้ไม่ได้ก็ ผมหลายตัวแล้วนะที่ใช้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงผิดเสี่ยงถูกนะครับมาหาผม อยากได้นะมาดูว่าซิมก่อนจะซื้อก็มาปรึกษากันก่อน ใช้ซิมตัวไหนแรงเหมาะกับตัวไหน ในบ้านมีกี่คนแนะนำให้ได้นะครับ ไม่ได้ผมก็ทำก็เพื่อให้ บางคนเกษียณ เงินบำนาญจะไปจ่ายค่าเน็ตเดือน500กว่า โดยที่ทั้งบ้านอยู่กัน2คนตายายอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มนะ อันเนี้ยเราก็ใช้สมองคิดมันนิดหนึ่งว่า config ยังไงตั้งค่ายังไง แล้วก็ ซิมรายปีเราก็จดไว้ว่ามันถึงเมื่อไหร่ ใช่ป่ะ มีหลานเล็กๆเขาก็เชื่อมต่อใช้งานได้ไม่ใช่ไปเติมให้เขาวัน50 บาท50 บาทมันก็ไม่คุ้มเดือนก็1,500ไปเติมเน็ตทุกวันก็ไม่ไหวนะ เนี่ยกลับเข้าบ้านก็มีเน็ตใช้งานแล้ว โทรศัพท์เดินเข้ามาปุ๊บมันก็เชื่อมต่อให้อัตโนมัติละ อยู่ในรัศมีมันก็เชื่อมต่อให้ละ ผมว่าคุ้มกว่านะ จะไปจ่ายรายเดือน ให้คนเดินสายมาเดินเกะกะหน้าบ้านเต็มไปหมด ก็ขอฝากไว้แล้วกันนะครับลองถ้าสนใจยังไงก็ทักมาเบอร์โทรผมให้ไว้ใต้คลิปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ